มาดูพี่ป๋องนะครับโอ้โห เจ้านี่เป็นคุยางนะพ่อลุงเนาะ
แม่ครับ ว่าเป็นอยู่อย่างเดียวอะ
พ่อเป็นยังครับผม
บ่เป็นแต่สแต็ก
<laughs> ที่วางสันเอาบานนี่ อ้าว อ่านะครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ป๋องครับโอ้โห ไปใส่หัวหน้า
ฮะ
ไปใส่ครับ
ไปปล่อยปูนได้ไปเทปูน
ปล่อยปุ่นไอ้ปล่อยปุ่นก็ปล่อยง้อปล่อยควายนี่สิจังนี่
มันเนี่ยปล่อยงัวปล่อยควายแบบ
จังไหน
เทเสาเอกเสาโทนะ
โอ้พี่น้องครับวันนี้ผมและอาจารย์ป่องครับมีโอกาสเดินทางมาที่นะครับ แพลนนะครับแผนยางของ เค ซี จี King Cobra Go โดยเสียขบาน้องไส้หลานะครับผมพี่น้องครับเห็นรถแบบนี้อยู่ใสพี่น้องอย่าลืมเอิ้นใส่บริการนะพี่น้องเด้อนะครับกับ King Cobra Go เค ซี จี ปูนเข้มเต็มสูตรนะครับผมทักทายนะฟังสองหัวน้องสาลาผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเสียขบ้าครับน้องซับน้องหักน้องแพงครับโอ้ยสวัสดีท่านทนายต้นครับผม นะครับ เมื่อนี้เฮ้ามานะครับ มาว่างเสาเอกเสาโทมองนี่นะครับ อ่ะเมื่อเช้านี่ผมและทีมงานก็ได้นะครับบวงสรวงให้พ่อพามมานะครับกังโยนเงินเหรียญลงไปพี่น้องครับนี่นะฮะ นะครับ นะครับโยนเงินเหรียญลงไปดอกไม้ลงไปขอพระพุ่มโยธีพระแม่ธรณีเจ้าปูเจ้าตาเจ้าป่าเจ้าเขาองค์เทพเทวาองค์เทพพระลักษณ์นะครับผมมาลูกเต่ามาขอไพ่เพิงมองนี่เด้อนะครับตรงนี้คือโคกบ้านเดือพี่น้องครับบ้านเดือศรีคันชัยตำบลเดือศรีคันชัยอำเภอวานรนิวาสสกลนครครับ ให้ลูกเต้า หงเฮืองเหลืองเหลืองพี่น้องครับบางคนถามว่าแผ่นยางนี่คือหยังพี่น้องเห็นบ่ครับยางบักตอยน้ำบานเฮาหากไผเทซีเมนต์แล้วอยากเทยางบักตอยนะครับอยากเทยางบักตอยนะครับให้ให้ถนนนะครับติดต่อได้เลยนะครับกับ เค ซี จี King Cobra Go นะครับผมนะฮะได้เลยพี่น้องครับผมนะฮะ นะครับผมนี่แหละนะครับกับสุดยอดนะครับเรื่องเล่าของ นะฮะ นะครับผม อ่าอาจารย์ป้อง ครับผม นี่คือนะครับ ของทีมงานพี่น้องครับขอกำลังใจจากพี่น้องบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอออาจารย์ปองเป็นคนปล่อยปูนพี่น้องครับ จารึกจารึกไว้ว่าพี่ปองเป็นคนปล่อยปูนนะครับ นะครับเป็นคนปล่อยปูนลงจากนะครับรถโม่ปูนนะครับผม นะฮะอ้าว ตรงนี้แหละนะครับถนนที่พี่น้องครับนี่คือถนนลาดยางพี่น้องครับบ่นี่นะครับเส้นทางนะครับเส้นทางพังโคนซ้ายมือพังโคนขวามืออำเภอวานรนิวาสนะครับผม นะฮะ นะครับผม อ่า นะครับ เพิ่นกสิลงหลังจากที่เราทำพิธีเสร็จนะครับ ขอเบอร์ขอเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทเราหน่อยครับ
เบอร์โทรบริษัท โมมี
โอ้ <laughs> อะ เค ซี จี King Cobra Go เอามาแล้วพี่น้องมาแล้ว นะครับ ปล่อยโดยพี่ป๋องนะครับผมอาจารย์ป๋องเป็นคนปล่อยปูนนะฮะ อืม
จองจองไป
นะครับพี่น้องครับเอ้ย
ลำด้วยลำด้วย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้ง กิจการรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ งานและกองท่องและเขาเงินค้ำและเขาบ่ขาดสายบ่ขาดมือนะพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณได้หลายนะครับผมคุณละนะครับ เราจะวางนะครับเป็นแผ่นยางนะครับ นะครับต้องการยากลานมากลม นะครับ เออ เออโอ้ย รถแมคโครก็ครับเปลี่ยนได้เสียบองคอยได้ผมพี่น้องครับเจ้าน้อยจะไปขั้นนั้นครับเจ้าน้อยครับผมวันนี้ มาอึดรถอยู่นี่ครับพี่น้อง นะครับนะ ฝั่งซ้ายเรียบร้อยนะครับ พี่น้องเห็นรถแบบนี้นะครับน่าจะเป็นจิตเจริญคอนกรีตนะครับโดยหน้าป้ายรถซิมี่ว่าคิงครับบราโก นะครับ คอบราโกอันนี้ครับเป็นอีก ขั้นหนึ่งที่ผมประชาสัมพันธ์ไว้นี่คือของน้องไส้ผมได้พี่น้องเด้อนะครับ มีโอกาสกะเอื้อนไส้เอื้อนหานะครับ จิตเจริญคอนกรีตนะครับผมนี่คือเรื่องเล่าของทีมงาน เค ซี จี King Cobra Go นะครับเห็นอยู่สายบีบแต่ใส่ได้ครับพี่น้องครับ นะฮะเออมิตรภาพของเราและทีมงานนะครับ สั่งบ้านแปลงเมืองท่านนายกอบต นายกพื้นที่ครูบาอาจารย์ทั้งมหาลัยต่างๆต้องการปูนต้องการซีเมนต์ติดต่อได้ที่จิตเจริญคอนกรีตหรือว่า เค ซี จี King Cobra Go ปูนเข้มเต็มสูตรบริการทุกระดับประทับใจและพี่น้องเด้อเอาใจพี่ใจน้องราคามิตรภาพวัดว่าอารามวัดใดบ่มีหม่องบ่มีปูนบ่มีหยังบอกพี่น้องครับไปฟรีครับ นี่คือจิตใจของเสียเขาบ้าเพิ่นนะฮะวัดใดจะได้ปูนไปสร้างสัมกุฏิศาลาเนี่ยมาพี่น้องมาไปฟรีก็ไปได้นะครับ เอาละท่านผู้ชมครับ เฮ้ยถึงว่าเราพ่อลุง พี่ปองข้างหน้ามาไหนหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสอง เต็มเต็ม ครับ เพิ่งยกมือเสาเพิ่งเพิ่งนะครับยกเสาเอกเสาโทมือเสาเนี่ยพี่น้องครับ นะฮะ เมื่อสอมีพิธีทางด้านพระพุทธศาสนา นะครับ พอพามเพิ่นได้มาเฮ็ดนะครับ อืม บรรยากาศของแพลนปูนตรงนี้นะครับ เป็นแพลนยางนะครับพี่น้องครับ ในเรื่องของการ ลาดยางหมักต้อยนะครับ พี่น้องก็สามารถนะครับติดต่อกันได้เลยนะครับกับ เค ซี จี King Cobra Go นะครับเห็นป้าย King Cobra Go อยู่ใสพี่น้องก็สามารถมาสืบนะครับมาศึกษานะครับมาสอบถามได้นะครับกับทีมงานนะครับนะครับ King Cobra Go King Cobra Go นะครับนี่เรื่องราวของนะครับทั้งปูนรถปูนมันนี่มีหลายพี่น้องครับ King Cobra หลายแห่งนะครับกับ เค ซี จี King Cobra Go แล้วก็ Cobra Go นะครับแท่นปูนจิตเจริญจิตเจริญคอนกรีตได้พี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะ ตอนนี้กำลังสินะครับตอนนี้เข้ากำลังสินะครับเช็คเรื่องราวของนะครับพื้นที่นะครับผมนะฮะ ฝากพี่ฝากน้องครับ ต้องการปูนนะครับต้องการปูนต้องการนะครับอิฐหินปูนทรายปูนนะครับต่างๆติดต่อที่จิตเจริญคอนกรีตจิตเจริญคอนกรีตได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับคิงคับราโกคิงคับราโกนะครับผม เค ซี จี นะครับปูนเข้มเต็มขูดปูนเข้มเต็มสูตรบริการทุกระดับประทับใจเอาใจพี่เอาใจน้องฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันครับกับ เค ซี จี คอนกรีตนะครับ เค ซี จี คอนกรีตและพี่น้องเด้อ เส้นพังโคนไปวานอนนิวาสครับพี่น้องครับเส้นวานอนนิวาสมาพังโคนฝั่งซ้ายมือเส้นนี้จะเป็นเส้นไปทางไปไปทางอำเภอพังโคนและขวามือฝั่งนี้จะไปวานอนนิวาสนะครับ สำนักงานเขาอยู่นี่บริษัทโรงงานเขาอยู่นี่ครับบ้านเดือศรีคันชัยนะครับโคกบ้านเดือโคกคือป่าปลาปลาใหม่นะครับโคกบ้านเดือศรีคันชัยตำบลเดือศรีคันชัยอำเภอวานอนนิวาสสกลนครนะครับพ้นนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะมานะครับมาเบิ่งมาแง่นะครับติดต่อได้สอบถามในราคากันอีกพี่น้องครับเสียข้าบ้านะครับเจเอย่าเสียข้าบ้านะครับน้องเอย่านะครับและก็แม่จิตนะครับพ่อเอฟนะครับนะครับเป็นคนใจบุญพี่น้องมากที่สั่งบุญสั่งท่านสั่งวัดสั่งว่าแล้วมากมาพี่น้องที่มีความจะเปลี่ยนอย่างได้ปูนแต่ว่าบ่มีเงินก็มาประสานได้นะครับเพิ่นซอยเต็มที่ในของบุญพี่น้องครับฝากไว้กับ King Cobra Go King Cobra Go เค ซี จี King Cobra Go ปูนเข้มเต็มสูตรบริการทุกระดับประทับใจฝากไว้กับพี่ฝากไว้กับน้องครับ มาดูพี่ป๋องนะครับโอ้โห เจ้านี่เป็นคุยางเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่ครับ ว่าเป็นอยู่อย่างเดียวไอ้
พ่อเป็นยังครับผม
ว่าเป็นแต่สแต็ก
<laughs> คือวางสันเอาบานนี่ อ้าว อ่านะฮะท่านผู้ชมครับ เขาจะปล่อยนะฮะ
ปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปแล้ว มันกำลังไหลกำลังไหล
เสเรา
กำลังไป
คือว่าโจก
มันกำลังโจ
ว่า อ่ามาแล้วครับ แต่ตัวโทษบอกข่อยได้เสนอนะมันโจกเด้อ ข่อยเมื่อก่อน
เอ๊ะมันกำลังโจกเนี่ยกำลังไหล
บ่
ตั้งนี้เนี่ย
โอ้ย เบาได้เบาเบาได้เบา เดี๋ยวก่อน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 เออ โอเคโอ้โห โอเคมันบอกครับท่านวิศวะ ครับผมนี่คือผู้คุมงานนะ ของการสร้างแผนยางตรงนี้แล้วนะครับผม ท่านอาจจะตาอาจจะเฉมมากนะครับเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนครับผม ใบไม้ร่นกับหัวครับผม <laughs> มาเจอเซเว่นแห่งกาครับผม พวกเราพวกเราบนสายเขิมครับผมเราเจอกันทุกวันในการแคมป์นะครับผม เค ซี จี King ครับราโกปูนเข้มเต็มสูตรบริการทุกระดับประทับใจพี่น้องครับยินดีพี่น้องครับต้องการปูนติดต่อที่จิตเจริญคอนกรีตนะครับท่านปูนจิตเจริญบ้านหนองโจดได้พี่น้องเด้อและก็หลายๆสาขาทั้งสว่างดินทั้งอำเภอชัยบ้านนะครับทุกๆหม่องนะครับกับจิตเจริญคอนกรีตหรือว่า King ครับราโกสาขาวานนิวาสฝากพี่พี่น้องไว้สำหรับมื้อนี้อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับผมยิ้มนะครับผมนี่